โอ้ย โอ้ย อย่าดิ มันหยังนี่ขี้โผล่บ่นะ บ่ อ่ะว่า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  ครับครับหน่อย ครับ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 ยังไง ครับให้ดูหน่อย อ่ะตบมือเปะเปะ ตบมือเปะเปะ เรียกแพะเข้ามาดู เรียกหมูเข้าเด้อเรียกเต่าเข้ามาดูอ่ะว่าว่าว่า เฮ้ยมันตกแฮง บ๊ายบาย บ๊ายบาย จ้ะ ใครเอ่ย